โอเค สวัสดีครับ วันนี้กับผมบังลี วันนี้มาพา มาให้ชมนะครับ ปลากัดของผมที่เก่งที่สุดครับ ตัวนี้เลยคอยดูตอนมันเปิดนะนี่นี่นี่อุ้ยอ้ายของแท้ครับ ดูดิ ของแท้ครับ อือหือดำปื้ดเลยครับ ดูครับ ดูดูดำปื้ดเลยโอ้นั่นนั่นมาดิมาดิของผู้เว้ยนี่แหละคือปลากัดของผมนะครับ
Balik mu nak aja. Bo.
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิป นี่นะครับ นี่คือน้องผมครับ อันนี้คือผมครับ ปลากัดปลากัดนี่ไม่ครับ หนักจังวะนี่สามตัวนี้แหละที่ตึงสุด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนี่ตัวนี้ครับ ตึงครับนี่ผมให้ชนกับคู่นี้เลย อันนี้พอแล้วกันครับ นี่ทุกคนดูดินั่นนั่นมาดิมานั่นนั่นนั่นเอาแล้วเอาแล้วอืมสมอืมนี่นี่นี่ลงมาแล้วลงมาแล้วอืมรีวิวปลากัดนะครับทำไมไม่ชนวะ ดูดิตัวนั้นเนี่ยโอ้ของแท้นี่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 เอาแล้วเอาแล้ว มาดิมาดำปืดเลยอ่ะ
รีบเปิดให้หน่อย
เปิดอะไร
เปิดนั้นอยากดูช่อง
โอ้ยละแป๊บหนึ่งดิเฮียโคตรสวยโอ้ยยังมีอีกนะครับนี่พามาดูนะครับนี่
โนเวนมันเอาไม่ดี
นี่นะครับทั้งหมดเลยนะครับ
มันมาเป็นอี
แต่นี่คือสามอันดับที่ตึงที่สุดนะครับ อันนี้ที่หนึ่งเลยอ่ะเนี่ยตัวอันนี้ที่หนึ่งนี่ที่สองนี่ที่สามอันนี้ของน้องผมนะตึงด้วยอย่าคิดว่าไม่ตึงอ่ะว้าวก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
อะไร
คลิปหน้าเจอกันครับขอบคุณครับ